นี่ทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ Millionaire ไอ ดี อี แซด วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับ Nissan GTR สองพันยี่สิบห้า สุดยอดรถที่ยังคงเป็นตำนานในด้านความเร็วและดีไซน์สุดล้ำตั้งแต่ภายนอกที่โดดเด่น ไปจนถึงภายในที่ทันสมัยรถคันนี้คือสัญลักษณ์แห่งความแรงมาดูรายละเอียดกันเลย ดีไซน์ภายนอก Nissan GT-R สองพันยี่สิบห้า ยังคงความดุดัน ด้วยเส้นสายที่เฉียบคมขึ้นกระจังหน้าแบบใหม่ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการระบายความร้อนไฟหน้าเลดทรงทันสมัย และเสริมด้วยคาร์บอนไฟเบอร์เพื่อลดน้ำหนัก และเพิ่มความเร็วล้ออัลลอยฟอร์ดน้ำหนักเบาไม่เพียงแต่สวยงามแต่ยังช่วยเพิ่มสมรรถนะบนท้องถนนอีกด้วย ภายในและฟีเจอร์ ภายในห้องโดยสารนิสสันปรับปรุงให้หรูหราขึ้นด้วยหนังแท้ระดับพรีเมียมระบบอินโฟเทนเมนต์อัปเกรดใหม่ และหน้าจอดิจิทัล แสดงผลผู้ขับขี่เพิ่มความล้ำสมัยระบบเสียงโบสให้คุณเพลิดเพลินกับเสียงดนตรีและเบาะ sport seat ออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายสูงสุดแม้ขับขี่ด้วยความเร็วสูง สมรรถนะและเครื่องยนต์ ขุมพลังของ GTR ยังคงเป็นเครื่องยนต์ วี หก Twin Turbo สามจุดแปด ลิตร ที่ให้กำลังมากกว่า ห้าร้อยหกสิบห้า แรงม้าอัตราเร่งที่รวดเร็วระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี ช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนและช่วงล่างที่ปรับแต่งใหม่ ช่วยให้การควบคุมดีขึ้นกว่าที่เคย ความปลอดภัยและเทคโนโลยี GTR มาพร้อมกับระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงเช่น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบเบรกขั้นสูง เพื่อให้การขับขี่ของคุณปลอดภัยแม้ใช้ความเร็วสูง ราคาและความคุ้มค่า Nissan GT-R สองพันยี่สิบห้า มีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์ ประมาณ สี่จุดสาม ล้านบาท และรุ่น Nismo อาจสูงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ ประมาณ ห้าจุดสี่ ล้านบาท ด้วยราคาเท่านี้คุณจะได้รับรถที่เป็นสุดยอดแห่งความเร็วมีความทนทานและสมรรถนะที่ไร้เทียมทาน นี่คือทั้งหมดสำหรับรีวิววันนี้ คุณคิดยังไงกับ GTR ใหม่ คอมเมนต์บอกเราด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตาม Millionaire Des เพื่อไม่พลาดรีวิวรถสุดมัน